มีใครเอาทิฟฟี่มาไหม ช่วงนี้ฝนตกบ่อย ดูแลสุขภาพให้ดีนะครับ ทิฟฟี่ แผงสีเขียวทิฟฟี่
มาใส่เสื้อ
ทิฟฟี่ฉันตีเหี่ยวหรือเปล่าฮะ
ถ้าถ้าเป็นหวัด
สนิม
ว่าไงคะ
เราชื่อกระดาษทรายนะ เราขัดให้เอาไหม
หืม
นั่นแน่งานไม่หาหาแต่เรื่องอีกแล้ว
นี่ก็ช่างอยู่ทุกจังหวะเหลือเกินนะมึงเนี่ย
เอ้ยใครมีที่ปั๊มหัวใจบ้างครับ
อ้าวเฮียไปซะละ
มาไหมครับ ไม่มีอะไรเลยนอกจากเงินนะเธอแต่ชอบไหมนะ
นั่นแน่
เออ
ทำไมโทรหาเมลอนไม่รับเลยวะ
เขาไม่รักคุณแล้วไงคุณก็รู้ว่าใครอยู่เบื้องหลังคุณจำที่สอนอไม่ได้เหรอ
ไอ้จิโก้เหรอ
พูดชื่อนี้อีกนะ ไม่มีสิทธิ์
เอาต่อยทำไมอ่ะ
สนิมของดีพี่ จริงเหรอ สนิมตัวจริง สเปคพี่อาร์ตเลย อย่างนั้นเลยเหรอวะไหนส่งมาในเพจดิ ส่งมาให้ดูในเพจหน่อย เมียใส่หูฟังอยู่ เร็วๆ ส่งมาในเพจเร็ว
เธอหันมา
อุ้ย
มีอะไรปะ
ไม่มี ไม่ก็หันไปดูว่าหลับหรืออะไรหรือเปล่านึกว่าหลับ
ไปดูย้อนหลัง
ไม่มีอะไรเลย <laughs> สะดุ้งเลย <laughs> สะดุ้ง สะดุ้งจริง ดูย้อนหลังก็มา เดี๋ยววันนี้ลบ stream ครับ วันนี้ลบเลยไม่ให้ดูครับ
แสดงว่ามึงมีอะไรและอีอ้วน
<laughs> น้องแยม อาร์ตทำให้คนแก่ดูดึกดื่นทุกคืน <laughs> นี่ไงพี่เขาอายุห้าสิบอะ <laughs> สวัสดีนะพี่ ใครอายุมากกว่า สามสิบแปด สวัสดีทุกคนนะครับ น้องๆก็สวัสดีนะครับ ดูกันเฮฮาครับ พี่เดฟอายุสี่สิบสอง เอาใครอายุเท่าไหร่บอกมา ยี่สิบสี่ยี่สิบเอ็ด
หมอไปเลยครับ
ยี่สิบเจ็ด สี่สิบเอ็ด พี่ยุทธหกสาม จริงเหรอพี่ เรื่องจริงเปล่าพี่ยุทธ อ๋อ กูรู้แล้วพี่ยุทธไหนเฮีย <laughs> ไอ้พวกนี้เนี่ยเผลอไม่ได้
อีโมดครับ
เผลอแล้วลั่น สนิมมีคนฝากถามว่าสนิมมีแฟนหรือยังครับ
ยังไม่มีค่ะ
มีสเปคที่ชอบไหมครับ
ชอบคนตลกค่ะ
ไวพจน์เพชรพืชแท้
เอ้ย
เฮ้ยใครมีซาววะ
หนิมเองหนิม
โอ้สนิมมีซาวด้วยเหรอ
โอ้สนิมมีซาวด้วย
ยัดเคเท่สัตว์
เองใช่ใช่
เห็นเขาบอกสนิมโกโปรอยู่ในอะไรนะนีโม่เหรอ
ใช่ค่ะ
นีโม่ที่เป็นเยลลี่นะฮะ
เป็นปลาฮะ
ปีโป้ครับ
มันเป็น
อ้าวเฮีย
เล่นแก้คนละทางดิแก้ไปทางเดียวกันดิ
<laughs> คุณสนิมเอ่อไม่ทราบว่าคุณอยู่ในเมืองนี้มานานหรือยังอะครับ
ประมาณห้าหกเดือนละค่ะ
คุณสนิมมีเงินเยอะไหมอะ
เฮ้ยอย่าไถเลย
ไม่ได้ถ่ายว่าจะให้สักสองหมื่นเอาไหม
ไม่เมื่อกี้มองก็รู้มึงจะไถ
<laughs>
นี่ไม่แตะเลย
เต็ดเต็ดครับ
เมลอน
อ้าวเฮ้ยโอ้รับรับอีกคนนึงได้วะเนี่ย
คะ
แต่ก่อนแต่ไรเข้าใจ
พี่จะไป <laughs> พี่จะไปตกปลาก็ได้ตรงไหนตรงแพปลาเหรอ
ท่าเรือใช่ไหม
อ่าท่าเรือ ท่าเรือ มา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 
โอเคครับ
สนิม
ว่าไงคะ
มีผู้หญิงคนหนึ่งกำลังจะมา เธอแกล้งเขาหน่อยได้ไหมว่าเธอเป็นแฟนเราอ่ะ เราจะบอกเลิกเขาวันเนี้ย ไม่อยากคบกับเขาเราอยากคบกับเธอมากกว่า
ทำไมมันดูจริงขนาดนี้วะ
<laughs> สนิมช่วยเราหน่อยได้ไหมอ่ะเราเป็นแฟนกันนะวันนี้นะ
ไหนไหนลองเรียกพาโบว่าที่รักได้ไหมครับ
ที่รัก
เออ
มาจุ๊บทีได้ไหมเนี่ย
กำไรชนะแก่
สวัสดีครับทุกคน
เฮ้ยเลมอน
เมลอน
จุ๊บทีสิ
อุ้ย ปากมึนหมดแล้วมั้งพี่
อ่าลำแรกฮะเชิญฮะ
นี่คันนี้นั่งได้แบบครบครบเลยไปนั่งไปนั่งคันนายนานได้อีกคนนึงพี่คนที่ลำลำอยู่อะไปนั่งคันนายนานดีกว่า
โบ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 
เออสนิมอะ
ฮัลโหล
สนิมมาเราต้องรอสนิมป่ะเนี่ย
ฮัลโหล
พี่ตั๊ดพี่ตั๊ด
ไม่คือไปนั่งคันนายนานคนนึงไม่งั้นเดี๋ยวมันจะหล่นนะเวลาขึ้นแรงๆอะลำลำวันนี้ข้างหลังมันนั่งได้อีกสองคนฮัลโหลกูคุยกับใครวะเนี่ยชิบหาย
เดี๋ยวฟังอยู่ฟังอยู่ฟังอยู่
ไม่เห็นมีใครฟังสักคนเลย
โบไปเลยครับ
โบ
เดี๋ยวเดี๋ยว
รอสนิมก่อนหรือเปล่า
ไปก่อนเลยเดี๋ยวรอให้
ไอ้สนิมนี่มันคือใครวะผมเห็นพี่เรียกหามันไม่มาสักที
เฮ้ยไอ้เหี้ยพี่จุ๊บสี
เออหนูไม่เห็นคุณลุงเขาแล้วอะไปไหนแล้วอะ
ลวงลวงไปแล้ว
ทำไมพี่เต้นแล้วยังหล่นอยู่อ่ะ
พี่ต้องขยับขึ้นมาข้างหน้านิดนึงเออตรงนี้ฮะเต้นเลย
ขอบคุณครับผมมันจะค่อยๆถอยไปเรื่อยๆใช่ไหมฮะ
หนูว่าน่าจะใช่ฮะเหมือนพี่คนขับ
การช่วยด้วย
วันนี้จะถึงไหม
เออ
ผมว่าผมนั่งดีกว่า
ครับผม
เฮ้ย เฮ้ยผมลืมล็อกรถนะครับผมกลับไปล็อกรถกันนะ
ต้องการให้ผมอ๋อ
บนหาดหลบนะบนหาดหลบนะจะขึ้นแล้วนะ
พี่ชาย
ไอ้นะ
ทำไมพี่ไม่เก็บข้างหลัง
คุณลุงลงค่ะ
โอ้ย
อุ้ย
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
ตาม
ผมอะไม่ได้เอาเหยื่อมาสักตัวเลยอะ
นี่นี่เดี๋ยวพาไป
พี่อยากตกปลาใช่ไหมนี่เดี๋ยวให้เมลอนเป็นเหยื่อ
เมลอนก็เป็นเหยื่ออยู่แล้วทุกวัน
นั่นไงกูว่าแล้ว
โอ้ยเหี้ยทำไมอะทำไมอะคุยโทรศัพท์อยู่ทำไมอะ
ผมไม่ได้ตั้งใจผมกินขนมอยู่ขอโทษทีครับ
โอ้แล้วกดต่อยเฉยเลย
เจ็บไหมเดี๋ยวเป่าให้นะเพียง
รู้ไหมว่าเป่าแปลว่าอะไรอ่ะ
แปลว่าอะไรหรอ
เธอไม่เคยยืนอยู่ในโลกเหรอโลกอีกโลกนึงอ่ะ
นี่ความลับพี่คุยกับผมสองคน
อ่ะพี่จ๊อก
ไม่เอาอย่าเรียกผมพี่ดิหน้าพี่แก่ผมเยอะเลย
เข้าไปจ๊อก
พี่พี่ชายพี่ชายรู้จักไอ้ใบหรือเปล่า
ไอ้ใบไหนอ่ะ
อยู่เมือง <laughs> พี่ชายเคยบีบคอไอ้ใบไหม
ไม่เคยเลย
โอ้ไม่จริงไม่จริง
ถ้าให้เดานะกระแน่ๆเลย
ถึงว่าพี่ของจริงผมบอกเลย
เมลอนไม่ได้เหรอ
เรียกเป็นหมาเนี่ย
เมลอน
ครับ
ถ้าเธอไม่รักพี่พี่จะเดินลงทะเลให้ตายไปเลย
พี่ซ้อมบทละครเหรอครับ
ถ้าเธอไม่ตอบรักพี่พี่จะเดินไปที่โขดหินโขดนั้น แต่พี่จะปิดชีวิตตัวเองจะเพิ่งตอบนะแป๊บนึงกล้องแพนอยู่กล้องแพนอยู่ <laughs> สรุปเธอมีแฟนแล้วใช่ไหม
ฮัลโหลพี่ชายอันนี้คือมากันสองคนนะเปล่า
เรากำลังเคลียร์เคลียร์ปัญหากันอยู่อะถ้าเราเดินลงทะเลไปเลยแปลว่าเขาไม่รับรักเรานะ
อ๋อมาเดี๋ยวผมพาลง
เดี๋ยวก่อนสิเดี๋ยวขอคุยก่อนสิ
อ๋ออ๋อโอเคครับ
รีบรีบ
สรุปเธอมีแฟนหรือยังอะ
ไม่มีครับ
เราเป็นแฟนกันได้ไหม เราเป็นแฟนกันได้ไหม ถ้าเธอไม่รักพี่พี่จะเดินลงทะเลให้ตายไปเลย แต่พี่จะปิดชีวิตตัวเอง ไอ้เหี้ยย่องย่องย่องไอ้เหี้ยเพิ่งเห็น ย่อง
เขาไม่แอบฟัง
คุยตามสบายเหมือนไม่มีใครอยู่เลยคุยเหมือนคุยกันสองคนได้เลย
เธอมีแฟนแล้วใช่ไหม
ไม่มีครับไม่มี
เหม็นอะไรเหม็นอะไร
เหม็น
เราเลิกกันนะ
เรายังไม่ได้คบกันเลย
โอ้ย
นี่คือผมรอพี่ยี่สิบนาทีเนี่ยพี่เขาไม่พูดอะไรแบบเด็ดๆ
ผมรอคำตอบเนี่ยผมรอคำตอบอยู่อะไรกันเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวก็ต้องส่งข้อความให้แฟนเต๋าอยู่
อ๋อ อ๋อคุยหญิงอีกแล้ว
นี่ดีกว่าเรามาทำรายการนี่ดีกว่าจะหาว่าโบสอน
อ๋องั้นเราไปนั่งชิวๆตรงริมหาดไปถ้างั้นมัน
ปาปาเปลี่ยนที่ พี่พี่อยู่ตรงนั้นพี่ระวังนั่นไงตาย
ยายายา
เรียบร้อย บอกแล้วไม่เชื่อ
เรียบร้อยลำบากอีกทีนี้
พี่โบครับเปิดรายการเลยเพราะเดี๋ยววันนี้มีสองเคสนะมีเคสของเคสของตาโจ๊กแล้วก็มีของน้องอะไรนะน้องอะไรนะอะอโยธยาอะไรอะ
ไอนาไอนา
เปลี่ยนชื่อให้หนูเฉยเลย
ไอไอนาแล้วคุยคุยปรึกษาเฉยๆนะไม่ใช่ไปชอบอโยอโยธยาเขาอีกนะไม่เอา
คนไหนคนไหนคืออโยธยา
อโยธยาวะ
อโย
เขาชื่อไอนานะ
อายา
ไอนาไอนาไอนา
ไอนา
อย่าเรียกชื่อหนูเลยถ้าจะเรียกหนูยังเฮีย
อันนี้ผมผมพูดผมถามอะไรอย่างนี้ได้ป่ะ
ได้ครับ
การมาครั้งนี้ของเราเนี่ยคือพอดีว่าปาโบเพื่อนผมเนี่ยจะบอกว่าจะพาเมลอนมาบอกเลิก
ออกชิบหายแล้ว
จริงๆมันไม่เห็นงั้นเราจะพาเมลอนมาบอกรักเราจะบอกเลิกเขาวันนี้ไม่อยากคบกับเขาเราอยากคบกับเธอมากกว่า
อืม
อะไรวะเนี่ย
ไอ้กระจอกสัตว์
เรารักเมลอนอ่ะเมลอนรักเราไหม
อะไรวะเป็นแพ้ลมแทน
โทษนะครับนางฟ้าไม่อยู่แล้วครับตอนนี้
นางฟ้าลงไปแล้ว
โอ้โห ว่าสคริปต์มึงเปลี่ยนเลยนะสคริปต์มึงรันเลื่อนเลยนะคราวนี้
คือแบบ
มาเต็มแรงแล้วตอนนี้กูมาเต็มแรงแล้วบอกได้เลย
พี่พูดแบบไม่มีบิ้วอารมณ์ไม่มีดินฟ้าอากาศเลยเนี่ยคิดอยากจะพูด
บิวทำไมโจ๊กบิวทำไม ตรงๆไปเลยได้ก็ได้ไม่ได้ก็เปลี่ยนเอางี้เมลอนถ้าเธอไม่ไม่รับรักเราเนี่ยเราจะบอกรักไอนาแล้วนะ
เปลี่ยนไวจังวะ
ก็ไม่รู้เขาไม่ตอบสักที
ก็พี่พูดว่าอะไรนะ
เนี่ยชอบถามซ้ำมึงได้ยินแล้วตอบมาเลยเร็ว
ๆมึงแล้ว
มีใครมีข้าวไหมครับขอข้าวหน่อย
ต้องอุ่นร้อนไหมหรือว่าเอาได้เลย
แหมคนละเอียดด้วย
สองร้อยห้าสิบสาม
สองห้าสาม
เอาข้าวหอมมะลิหรือว่าข้าวกล้องฮะ
หรือว่าเข้าไปอยู่ในใจได้เอาเปล่า
เออมาดิมาดิมา
เฮ้ยใครเอากระหล่ำให้ผมอ่ะ กระหล่ำกินไม่ได้
เดี๋ยวก่อนนี่เมลอนเธอจะตอบเราสักทีไหมเนี่ย
ไม่ไม่ไม่พี่เอาจริงไหมหนูลืมคำถามพี่หนูลืมคำ
เธอมีเธอมีแฟนหรือยังอ่ะหนึ่งอันดับแรกเธอมีแฟนหรือยัง
คำถามพี่ ไม่มีครับไม่มี
เขามีแต่ผัวเปล่า
แล้วเธอแล้วเธอมีผัวผัวผัวเธอให้มีแฟนไหม อ่ะแล้วเธอไม่มีเนี่ยเธอรับรักพาโบไหม เธอรับรักพาโบไหม
รับรักพาโบ ครับครับ
เฮ้ย พูดจริงพูดเล่นเนี่ย
พูดจริงๆ
จะติดแล้ว
ไปขึ้นรถกันเดี๋ยว
สมบทบาทสุดๆพี่พาโบครับอยากได้ความเงียบไหมพี่พาโบดับดับเครื่องยนต์ได้น่าทำมือเป็นรูปตัวยูอ่ะ
เอาดับแล้วจะไป
เอาก็ไม่ได้ไปไหนไม่อยากจะใส่กันในรถก็ตรงนี้เลย
ก็ยอมให้โอซีครับขนาดนี้ ไม่งั้นจะ stream ทำไมวะ
เธอน่ะรถเสียรถเสีย
เฮ้ยล่วงล่วงล่วงไปแล้วล่วงแล้วล่วงไปแล้ว
อีกแล้วไปอีกแล้วไปอีกแล้ว
โอ้ my god
ส่งเสียงหน่อยส่งเสียงหน่อยอยู่ตรงไหน
โอ้ my god
โน่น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 
ซ้ายซ้ายซ้ายโอเค
เออแล้วอืดอืดขึ้นมาแล้วอืดขึ้นมาแล้ว
แกดำดิ่งลงน้ำไปแล้ว
อ้าวตายไปแล้วเหรอ พี่ชิบหายยังไงอะ
พี่แกจะตายจริงนะเนี่ยต้องเรียกต้องให้เขาเรียกหมอแล้วหมอก็มาดำน้ำช่วย
ผมว่าต้องเรียกหน่วยซีลมางมศพแล้วมั้งฮะถ้าขนาดนี้
ฮอนี่ฮอมาแล้วฮอฮอฮอมา
เป็นเรื่องใหญ่
หมองมหน่อยฮะ
พี่มันแบบลึกมากโหต้องใช้เรือดำน้ำอ่ะติดต่อนายกยังไง
ประเทศผมมีนะประเทศผมมี
ไอ้ตัดไปไหนเนี่ยไอ้ตัดไปไหนแล้วเนี่ย ไอ้ตัดจมน้ำไปแล้วปะเนี่ย
ตัดหาย
ไอ้ตัดไอ้ตัดศพหายแล้ว
อ้าวหมอมาแล้ว
รถเสียศพหาย
แต่เขาเรียกหมอแล้วเดี๋ยวรอ
เหมือนหนังเอาชีวิตรอดเลยนะฮะพวกเรา
พี่ตัดไง
หนังหนังแบบเรื่องที่แบบไปเกาะแล้วก็เพื่อนหายทีละคนนะฮะ หนังฝรั่งมาฮะเนี่ย
ผมต้องไปโรงพยาบาลก่อนเพราะว่าหัวใจจะหมดแล้วอะไอ้ที่ลิมูซีนใครวะเนี่ยโคตรเท่เลย
อย่างรวยอ่ะ
พี่ครับพาผมจะผมจะตายแล้วครับพาผมไปโรงพยาบาลหน่อยได้ไหมครับ
อ่าใช่ใช่ผมจะไปโรงพยาบาลอยู่เหมือน
โอ้โหติดรถเขาเรากลายเป็นราชาเลยเขาเป็นคนขับรถเลยเนี่ย
ป้าหนูมีอะไรจะบอกป้าป้าน่าจะตกใจอ่ะ
ทำไมอ่ะ
เขาขอหนูเป็นแฟนอ่ะ
ใช่เหรอครับเนี่ยนักต้มตุ๋นใช่ไหม
ผมเปลี่ยนเป็นคนละคนแล้วครับผมเป็นพาโบยุคใหม่ครับ
ป้าไม่ใช่เขาขอหนูเป็นแฟนหนูก็ตอบรับเขาแล้วด้วยอ่ะป้าจะตกใจไหมถ้าตอนนี้เราเป็นแฟนกันแล้ว
ไม่คิดหน่อยเหรอ
เอาจริงก็คิดหนักอยู่อะ
ป้าไม่โอเคกับผมฮะ
อ๋อโอเคครับดูแลลูกผมดีๆแล้วนะโอเคไหมครับคุณพาโบ
ไม่ต้องห่วงครับป้าจะดูแลอย่างดีครับ
อันเนี้ยที่ที่ที่นมผงอ่ะอันเนี้ยที่ดมดมแล้วตายนี่คุณเป็นคนผลิตเองหรือเปล่าครับ
อ๋อเมื่อก่อนใช่ฮะแต่นี่ผมเลิกไปแล้วฮะตอนนี้ผมไม่ได้ยุ่งกับผงนะฮะยุ่งแต่กับนมอย่างเดียวเลยครับ
แต่แต่ผมชอบการต้มตุ๋นของคุณจริงๆนะบอกบอกว่าผมเพิ่งมาปุ๊บโหรถหรูกว่าผมอีก
ผมไม่ได้ทำงานนะผมก็อาศัยเดินขอไปเรื่อยฮะ
ไหนๆคุณก็น่าจะสายเดียวกับผมอะสายขอเหมือนกันมีน้ำอาหารไหมครับ
น้ำอาหาร
ใช่ครับ
แบบข้าวผัดอะไรเงี้ย
ใช่ครับ
ตอนนี้ป้ากำลังหิวอ่ะ
อ่าโทษนะครับผมผมต้องไปแล้วครับพอดีนางฟ้าเดินเข้ามาในห้องแล้วบอกว่าพรุ่งนี้เขาจะกินเมลอนนะครับผมผมว่าผมไปนอนแล้วดีกว่าครับ
โอเคครับ
มันคือเกมมันคือเกม เกมเฉยๆมันอะไรเราอ่าผมไม่มีแฟนนะครับล่อนเราไม่ได้รักกันนะไปแยกย้ายเราจะพาเมลอนมาบอกรักบอกรัก
เมลอนมารักกับพี่เมลอนมารักกับพี่เร็วมาผบคือใครอ่ะ
มี
ผบดำค่ะผบเป็น
เดี๋ยวไม่เล่นแล้วนะเดี๋ยวพักสักอาทิตย์หนึ่งเออไปบิ๊กซีไปอะไรไงเอาเยี่ยมจะไปไหมเหรออ๋อจะไปซื้อเมลอนโอเคโทษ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 ลืมลืมเฮ้ยว่าไง
ไปส่งแลนสีแดงไหมครับ
ดีเลยดีเลยขอบใจมากเลยนะ thank you ว่ะเพื่อนเพื่อนเพื่อน
โอเคเพื่อน
โอเคนะเพื่อนอุ้มกูป่ะ
ไอ้มึงรอแป๊บนึงดี
เร็วดิเฮียแม่งเอ้ย
หน่วงอ่ะเอาจริง
เข้าไปหาผบก่อน
โคตรหน่วงเลย
เรียกประชุม
หล่อไงหนูก็เลยแบบเออลองทำดู
ผบเรียกใครเรียกกูคนเดียวเหรอฮะ
ใช่ใช่
อ่าไม่เกี่ยว
อาจจะเกี่ยวก็ได้นะ
จริงๆก็ไม่เกี่ยวกับผมหรอกครับแต่ผมเสือกครับ
เฮ้ยชูศรีต้องอยู่ก่อนเพราะคุณเป็นผู้ช่วยทางด้านเสียงเพลงของผมอยู่แล้วอยู่ก่อนอยู่ก่อน
พาโบเพื่อนเดี๋ยวไว้เจอกันพรุ่งนี้อะไร
เจ๊เจ๊เจ๊
เขาเป็นเพื่อนกันแล้วเหรอฮะ
ได้เลยมึง
ใส่รับสองหน้านี่หว่าเนี่ย
โอเคโอเค
ไม่เพื่อนไม่ไหวหัวหัวเกือบแตก
โอเคไหนๆก็รู้จักกันในระดับหนึ่งประมาณนี้ถือว่าก็เป็นเกียรติของผมที่ได้เจอพวกพี่ใช่ไหม
ครับ
แต่ปกติแล้วเนี่ยคนที่เข้ามาในเมืองอ่ะมันก็เปรียบเสมือนอยู่ภายใต้การควบคุมของผมเพราะฉะนั้นผมสั่งอะไรเนี่ยก็คืออยากจะให้พวกพี่ทำตามเหมือนเป็นการเคารพซึ่งกันและกันแบบนี้ดีกว่า
ได้ได้
เพิ่มเพิ่มความสนิทสนมอันนี้คือผมต้องบอกก่อนว่าถ้าผมพูดไปแล้วคือพี่ๆยินดีจะทำใช่ไหม
ยินดีครับ
อ่ะงั้นเดี๋ยวผมให้พี่พี่พาโบคนแรกพี่พาโบเคยล้วงคอไหมครับ
ผมไม่เคยล้วงคอแต่ผมเคยยัดเข้าไปถึงคอเลยครับยัดเข้าไปถึงคอเลยครับ
พี่พาโบลองล้วงคอให้ผมฟังหน่อยได้ไหม
ผม
ล่าสุดเนี่ย
ผมคืนกระชับปองไปได้ไหมฮะแล้วผม
โอเคครับ
ไอ้เหี้ยกระจอกสัตว์
เท่านี้ผมขอตัวนะครับขอบคุณพี่ๆทุกคนมากขอบคุณครับ
ขอบคุณ
ขอบคุณครับเดี๋ยวเจอกันครับ
ไว้เจอกันใหม่ครับ
ขอบคุณ
ครับ
Discord ได้เลย
ได้จ้า
พูดเป่าอะไรอ่ะ
ครับขอบคุณครับ